สวัสดีสวัสดี พ่อแม่บางโอนทุกท่านครับพี่ครับ ตั้งทนายแล้วครับงานนี้มีการตั้งทนายแล้วนะครับพี่ครับ มีการแต่งตั้งทนายแล้วอ้าว ล่าสุดสิครับไม่ใช่ทนายอินฟู เปลี่ยนเสื้อผ้าสิครับมันเหนียวตัวครับร้อนอากาศที่มันร้อนมากเลย เฮ้ยไม่ใช่ทนายอินฟูนี่ทำไมไปเอาทนายคนอื่นนะ ฮะ ทำไม ฮะ งงครับพี่ผมงงมากเลยว่า ทำไมไม่ไปเอาทำไมต้อง ไม่เอาทนายอินฟูอ่ะ อ้าวย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่ทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติตัวเขาตัว แต่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ล่าสุดสิครับ ปรากฏนะครับในทานเรื่องนี้ครับ ได้มีการนะครับ ข่มขู่ จะฟ้องหน้ากาก ตั้งทนายแล้วเขาบอกว่าเขาตั้งทนายแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาตั้งทนายแล้วแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ใช่ทนายอินฟูทนายคนละคนกันครับ โอ้ ราคาคุยครับ คนแบบนี้ใครเชื่อก็ ออกลูกเป็นไฟนะครับ นี่คือการออกมาขู่เต้นะครับในทางเรื่องนี้ออกมาขู่เต้ครับ นะ พยายามออกมาขู่เต้เพื่อให้เต้เนี่ยนะครับหยุด แต่เต้ไม่หยุดครับ แต่เต้ไม่ยอมหยุดครับพี่ครับ เต้ไม่หยุดเป็นไงครับเต้ไม่ก็บานปลายครับพี่ครับ เต้ออกมาแฉครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ออกมาแฉถึงวีรกรรมนะครับของเมียแต่ละคน ตอนนี้ครับดิ้นแล้วครับออกมาขู่แล้วครับ โอ้ย หัวจะปวด วันๆไม่ทำอะไรสิครับขู่ผู้หญิงด่าผู้หญิงนี่คืองานถนัดของมัน มึงละมันหน้าตัวผู้ ทำร้ายร่างกายเมียตัวเอง นะ รีดทรัพย์เมียตัวเอง จนล้มละลาย ในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาจารย์นิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ย้ำนะครับตอนนี้สิครับเกิดขบวนการที่ ทำร้ายขาหมูเอ้ยทำร้ายคือตอนนี้ถูกใบสั่งแล้วครับใบสั่งให้ฟ้องจากอีดำ อีดำเนี่ยเป็นคนสั่งให้ไอ้ปลากดฟ้องอี หน้ากาก อีบานนี่แหละเป็นคนสั่งให้ฟ้องอีหน้ากาก งานนี้ฟ้องไม่ได้เป็นหมา ผมบอกเลยว่า ฟ้องไม่ได้เป็นหมาครับผมบอก FC เลยว่าถ้าฟ้องไม่ได้เป็นหมา เพราะฉะนั้นครับนี่ครับ FC ครับพฤติกรรมข่มขู่ผู้หญิงอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือขบวนการที่พยายามที่จะ พวกมึงเนี่ยมึงเห็นไหม หน้ากากมันเป็นผู้หญิงนะ จิตใจพวกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวทำได้ยังไง กูถามว่า จิตใจพวกมึงแต่ละตัวแต่ละตัวพวกมึงทำได้ยังไง กูถามแค่นี้ มึงไม่สงสารเขาบ้างหรอ ฮะเวลาที่พวกมึงย่ำยีเขาเนี่ย พวกมึงย่ำยีเขามึงไม่สงสารเขาบ้างหรอกูถาม นะ คืออย่างนี้สิครับตอนนี้นะครับผมได้ทราบข่าวมา ว่า อีบานกับอีดำเนี่ยครับเป็นคนสั่ง ให้ฟ้องอีหน้ากาก ตอนนี้เห็นไหมครับอีคางคกเข้ามาคอมเมนต์ช่องไอ้ปรากฏ ถ้าไอ้ปรากฏฟ้องจริงๆถ้ามันเข้าข้อหรือว่าถ้ามันสืบได้ หรือถ้ามันสืบได้ อีคางคกก็จะเล่นตาม ตอนนี้ครับ ไอ้ปรากฏรับงานมาแล้วครับจากอีบานเพื่อให้ฟ้อง มันออกมาประกาศลั่นแล้วครับดูดิครับแม่งหน้าตัวเมีย คนประเภทนี้คบได้เหรอครับ ใครจะคบก็คบผมไม่คบ นะครับคนอย่างไอ้ปรากฏนะครับ ไอ้เฮียนี่ไม่สนใจอะไรครับเลียอย่างเดียว เลียอย่างเดียว ไม่สนใจอิดไม่สนใจผม เพราะฉะนั้นทุกท่านฟังผมให้ดีๆนะครับ นี่ครับคือขบวนการที่จะ เล่นหน้ากาก นะ ซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วว่า อีดำเป็นคนสั่งก็อีบานเป็นคนสั่ง อีบานนี่ตัวแสบ นะ อีบานนี่ตัวแสบ นะ ผมบอกทีเลยว่าอีบานนี่ตัวแสบเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับโปรดติดตามตอนต่อไป เต้ชายหาดในนิทานนี้มีไม้เด็ดที่จะเล่นมัน นะ แล้วก็กูฝากถึงมึงด้วยนะ ปรากฏในนิทานเรื่องนี้ เร็วๆนี้ กูมีเซอร์ไพรส์อะไรกับครอบครัวเก่าๆของมึงทุกคน กูมีอะไรเซอร์ไพรส์ครอบครัวเก่าๆของทุกคน ซึ่งผมได้เบอร์มาแล้วแล้วก็ติดต่อไปแล้วนะครับติดต่อไปหาอดีตบรรดา ภรรยาของ ไอ้ปรากฏแต่ละคนแต่ละคนในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อัจฉริยาย นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้ครับ มันทำให้เห็นอะไรทำให้เราเห็นอะไรชัดมาก ชัดมากแล้วก็ชัดมากๆจริงๆสิครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ สิ่งที่มันออกมาทำกันเนี่ย เรารู้จะถึงเจตนาอยู่แล้วว่า เจตนาของพวกมันคืออะไรเรามองออก นะครับ นี่ครับคือเวรกรรม ผมบอกเลยว่าเวรกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ครับสิ่งที่ พวกอีดำทำริ้วล้ออีดำโดนหรือใครหลายคนโดนเนี่ย เรามองออกเลยว่าคืออะไร นะครับ โอเคสิครับคลิปนี้นะครับ สรุปนะครับไอ้ปรากฏเปลี่ยนทนายครับไม่ใช้ทนายอินฟูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ทนายอินฟูจะว่ายังไงเนาะ ทนายอินฟูเสียใจไหม ทนายอินฟูจะเสียใจไหม นี่คือสิ่งที่เราอยากรู้ครับ รอติดตามชมได้ทุกท่าน นะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมานี้พี่ครับนะเดี๋ยวผมต้องไปแข่งรถต่อครับพอเข้ารอบ4ข่าวท้ายวันนี้ลงหลายรุ่นครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนะ โอ้ยเหนื่อยครับทุกท่าน ทั้งวันเลยวันนี้ครับทั้งวันอากาศร้อนมากครับที่บุรีรัมย์ นะครับก็ย้ำครับนิทานนะนิทานนะนิทานนิทานนิทาน